อ๋อพี่ชายพี่ชาย
ว่า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไหนใส่หน้าแม่มึงอะ
จับขุมยาอีแม่
อ้าวควายมันก็มาดิเหี้ยไอ้หน้าหี
มาเดี๋ยวไอ้เหี้ยหน้าหีพ่อมึงสัตว์กระจอก
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเลย
เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรควาย
มาเดี๋ยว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 
ด่าคนอื่นไปเรื่อยนะมึงอ่ะ
อ้าวมึงรับไม่ได้เหรอ
ตามเหี้ย
กูจะด่าแม่มึงคนต่อไปอ่ะ
กูด่ามึงปะ กูจะด่าแม่มึงเป็นคนต่อไปอ่ะเหี้ยแม่งเป็นอีลำยองต้องแดกยาเหี้ยประสาทแดกอ่ะ
ถุนหมาเหี้ย
<laughs>
เหี้ยนั่นแม่มึงเปล่าไอ้ควาย
ใช่ป่ะ แม่มึงขายกระแม่จุ่มถั่วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปพังร้านอ่ะไอ้หน้าหี
ร้องไอ้เหี้ยสันดาน
อ้าวใช่ปะล่ะอ้าวก็บ้านมึงจนน่ะเหี้ย
เดินตูดใหญ่ ตูดใหญ่ตูดใหญ่แต่สะพานพุทธ
บ้านมึงจนแม่มึงต้องทำงานงกๆอ่ะเหี้ยทำงานวันต่อวันอ่ะ
เดินตูดใหญ่แต่สะพานพุทธ
เพื่อมาส่งให้มึงเรียนอ่ะเหี้ยเดินตุกใหญ่อยู่แถวสะพานพุทธอ่ะเหี้ย
ทำงานไม่ รู้เหมือนแม่มึงดิที่นอนอยู่ในหลุมเนี่ยควาย
อะไรแม่มึงสัตว์ไม่มึงก็เบาไอ้กระจอกไม่มึงก็กากอะเด็กเหี้ยกลัวจะมาด่ากูเหี้ยไม่มึงยังกากอยู่เลยสัตว์มึงไปเปลี่ยนไมค์ก่อนไปน้อง
เหี้ยทำตัวปัญญาอ่อน เหี้ย อะไรเป็นเหี้ยอะไรควาย
เดี๋ยวสติงเกอร์คนไว้แล้ว
มึงไงทำตัวกระสุนไงโง่
โอ้ยจอก
เหี้ย
เข้าใจเปล่าเสียงมึงก็อ้วนไอ้เหี้ยมึงดูเสียงอย่างอ้วนเลยเหี้ยเสียงโคตรตุ้ยนุ้ยอ่ะ
ดานหมานะมึง เอ้ามึงไม่อ้วนเหรอไอ้ควายเสียงมึงอย่างอ้วนอ่ะ
ตีหนี
ไม่มึงอ้วนมึงอ้วนเปล่ามึงอ้วนเปล่าอย่างงี้ดีกว่ามึงอ้วนเปล่าคำเดียว
แหม
เหี้ยกูอ้วนคอดำหลังกูอ้วนคอดำ
นั่นไงกูว่า
เอายอมรับเฉยอ่ะรั่วจัด
ไอ้เหี้ยยอมรับไอ้สัตว์ไอ้ควยเหี้ยอ้วนไอ้อ้วนดำไอ้อ้วนดำไอ้เหี้ยอ้วนดำ
กูอ้วนคอดำอ่ะ
ใช่ป่ะมึงเตี้ยตันใช่ป่ะมึงสูง 165ใช่ป่ะเหี้ยน้ำหนัก80อ่ะ
เหี้ยอะไรสัตว์มึงอ้วน แน่นอน
โอ้โห
ใช่มึงเปล่า
อ้วนดำ
ใช่มึงเปล่าฮัลโหล
เอออ้วนดำกูเตี้ยด้วย
ค่า BPI มึงเท่าไหร่เนี่ยฮะไอ้อ้วน
เกินด้วยเหี้ยกูเกินด้วยแล้วทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วนโตไปมึงก็เป็นได้แค่ครูพละไอ้เด็กเหี้ย ใช่เปล่า
เกินด้วยสัตว์กูเกินเกินด้วย
โตไปมึงก็เป็นได้แค่ครูพละไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรกูได้เปล่าแค่นั้นเองไอ้สัตว์เหี้ยกูด่ามึงอ้วนนะเหี้ยสุดท้ายไอ้เหี้ยกูถามมันนะเว้ยว่ามันอ้วนป่ะเสือกยอมรับเฉยว่าอ้วนนะเหี้ยไอ้ทุเรศคุยสาวไหนจะชอบมึงวะไอ้เหี้ยมึงเกิดมาอ้วนอย่างเงี้ยฮะไอ้จอก
เหี้ย ขอร้องไอ้เหี้ย ก็แม่มึงไงชอบกูไอ้ควาย
ฮะ อะไรแม่มึงไงชอบกูพ่อมึงไอ้ผุงผุยเหี้ยใครจะชอบมึงฮะกูถามจริงไอ้อ้วนไอ้เหี้ยผุงผุยไอ้สัตว์กูเตะพุงแตกไอ้เหี้ยไอ้ถุยลุยทุ่งไอ้เหี้ยจอก
ควาย มาดิมึงลองเตะดิมึงก็ลองเตะดูดิ
ควยตัวแม่งกูนึกว่าควายไอ้เหี้ยไปไหนก็มีแต่คนมองเหยียดมีแต่คนมองบูลลี่ไอ้เหี้ยเพราะมึงตัวอ้วนไงเข้าใจเปล่า
นั่นมึงก็เปล่าขอร้อง
ฮะมึงก็เปล่าพ่อมึงไอ้สัตว์มึงดูหน้ากูเปล่ามึงดูหน้ากูเปล่า
ขอพ่อ
วันหน้าวันนี้วันหน้าวันนี้
ไอ้สัตว์กูผอมเพรียวเรียวไร้สัตว์ไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ยอ้วนพุงพุยไอ้สัตว์อ้วนดำสลัมขาเป๋ไอ้เหี้ย
ออมเที่ยวเหลือกระดูกไอ้ควายเอาดีๆเหี้ย
ไอ้เหี้ยอ้วนดำสลัมขาเป๋สัตว์ตัวเตะขาพับไอ้เหี้ยแม่งมาฟอร์มด่ากูนะมึงไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมาฟอร์มทักกูเฉยไอ้สัตว์มึงอยากรู้จักกูเหรอไอ้น้อง
ขอร้อง เอ้าไอ้เหี้ยกูทักมึงแล้วมึงด่ากูคือเหี้ยอะไรเอ้า
อ้าวทำไมก็กูจะด่าทำไมอ่ะ
เออดีตัวละคร
อ้าวกูโดนสันดาน
ก็เสียง
แดงก็ได้
ไงไอ้ควาย
มึงอ้วนอ่ะก็เสียงมึงอ้วนอ่ะก็มึงอ้วนดำอ่ะก็ไม่ชอบอ่ะ
เอาแล้วกูอ้วนแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็มึงอ้วนดำก็ไม่ชอบอ้วนดำโลกโลกไงไอ้สัตว์
เออ
กูไม่ชอบมึงเหมือนกันไหน
แย่งอากาศหายใจไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจริงๆไอ้คนอ้วนแบบมึงต้องสูญพันธุ์แล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาไอ้เคไปไล่ยิงไงพวกคนไหนอ้วนนะกูยิงทิ้งให้หมดอ่ะแล้วกูขอให้กูเจอมึงนะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้อ้วนดำไอ้เหี้ย
สภาพบอกเอเค เหี้ยฉี่เป็นหรือยังมึงอ่ะ
อวยเสียงแม่งก็ติดในลำคอนะเว้ยไอ้เหี้ยกูยังฟังเสียงมึงเหรอมึงอ้วนอ่ะไอ้เหี้ยไอ้อ้วน
เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
เหี้ยไม่เป็นด่าอ้วน
ควยแม่งออกมาจากชีวิตจริงเข้ามาในเกมไอ้สัตว์ยังโดนกูบูลลี่ต่อไอ้เหี้ยมาเจอคนข้างนอกบูลลี่มาไม่เท่าไหร่แม่งมาเจอกูต่อดูดิไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยมึงหนีไม่พ้นหรอกความอ้วนของมึงอ่ะไอ้สัตว์
กูไม่เคยโดนบูลลี่ครับไอ้ควาย
ไปไหนเขาก็รู้กันหมดว่ามึงอ้วนไอ้เหี้ยสัตว์มึงแดกแซบไงสัตว์วันๆแดกแต่โดนัทกับพิซซ่าไอ้กระจอก
มีแต่คนปากหมา กูมี
ฮะ
ไม่มีเงินซื้อเลยเหรอมีเงินซื้อเลยเหรอ
แม่มึงเลี้ยงมาดีเหรอไม่แม่มึงฟังกูนะเว้ยแม่มึงเลี้ยงมาดีหรือว่าระบบเผาผลาญมึงเหี้ยฮะ
บอกดิ
กรรมพันธุ์มึงเหี้ยใช่ป่ะไอ้สัตว์คือมึงอาจจะแดกไม่ได้เยอะใช่ป่ะแต่ว่าแบบ
ไง ขาว
ระบบเผาผลาญมึงเหี้ยไงทำให้มึงแม่งลงพุงอ่ะไอ้เหี้ยขามึงก็ใหญ่ไอ้สัตว์
อ้วน
ก็ยังดี
มึงวิ่งเร็วไม่เท่าเพื่อนมึงอ่ะ
ก็ยังดีกว่าคนปากหมามึงอ่ะ
ใช่ป่ะ
ก็ยังดีกว่าคน
ไอ้เหี้ยเพราะว่าเวลาวิ่งมันติดพุงใช่ป่ะไอ้สัตว์เดินขามึงก็เบียดไอ้เหี้ยไอ้จมูกชมพู่ไอ้สัตว์ไอ้จมูกชมพู่
ขอโทษครับ
ควยหน้าตามันก็มีแต่สิวเซียนนะเว้ยเด็กเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าเทาไอ้ควย
พี่เมาครับพี่ นั่นมึงหรือเปล่านั่นพ่อแม่มึงหรือเปล่าควาย
อะไรนะนั่นพ่อแม่มึงอะไรเหี้ยนี่ไม่รู้จะพูดอะไรบอกพ่อแม่เฉยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยพ่อแม่มึงก็ทำงานงกงกไอ้เหี้ยอะไรก็บ้านมึงจนบ้านมึงจนไอ้สัตว์ไหมมึงก็จนไอ้เหี้ย
ลูกที่ไหน เอ้าแล้วมึงไม่รู้จะพูดอะไรมึงบอกด่ากูอ้วน กูรู้เหี้ยบอกด่าแต่อ้วนบอกแต่อ้วนไอ้เหี้ย
ก็ไม่มึงก็จนในกระจอกมึงมีสิทธิ์ด่ากูเหรอฮะไอ้ต่ำต้อยกูถามว่ามึงมีสิทธิ์ไหมไอ้สัตว์มึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงมีสิทธิ์ด่ามึงมีสิทธิ์ด่ากูไหมไอ้ควาย
ควยแม่งไม่พูดครับตามหลังด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยนี่แต่เชื้อวง
ไอ้เหี้ยด่าเชื้อพงไอ้เหี้ยไม่มีคำว่าครับตามหลังนะมึงไอ้เด็กกระจอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงแม่งทิ้งหรอกไอ้สัตว์พร้อมกับ
เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไร
หายแล้ว
พ่อแม่กับพ่อแม่มันที่ติดหนี้ธกสนะไอ้เหี้ย
เหี้ยกูมาที่กูด่าพ่อกู
เอาอยู่ไหนเพื่อน
พ่อกับแม่มันก็ติดหนี้ธกสต้อง
นั่นมึงหรือเปล่าครับ
ฮะ
ส่งมึงเรียนนะเว้ยไอ้เหี้ย
ให้กูมาเรียนอ่ะ
แม่มึงอ่ะเหี้ยไปเย็ดกับอาจารย์ใหญ่เพื่อให้มึงได้เข้าเรียนหน่อยกระจอ
โอ้โห
ก ควยเหี้ยจัดไอเด็ก
ไอ้เหี้ย
อะไรหรือเปล่า
กระจอกไอ้ควย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ก่อนอ่ะ
มึงโดนกูจี้ยันที่เรียนมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้บ้านนอกไอ้สัตว์
ไม่รู้อยู่ดีมันก็หายอ่ะ
เหี้ยนี่ก็โง่ยืนให้กูด่านะเว้ยไอ้เหี้ยการศึกษาไม่สอนให้มึงฉลาดขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ดักดานไอ้เหี้ยจอก
เอ้า
ชุบตัวละชุบตัวละไอ้เหี้ยข้างละ
ไอ้เหี้ย โดนกูด่าฟรีเป็นหมาไอ้เหี้ยมึงข้างไอ้ควยโดนกูด่านั่งกำหมัดหน้าคอมไอ้สัตว์มันเป็นกระสอบทรายกูซ้อมด่าฟรีมึงกระจอกไอ้โง่ เหี้ยจอกไอ้เหี้ยสอบตายเว้ยไอ้เหี้ยอ้วนไอ้อ้วนดำไอ้สัตว์ไอ้อ้วนดำไอ้เหี้ย
ไปรู้มือไป
เข้าตัว
หาคนใหม่หาคนใหม่หาคนใหม่
เหี้ยอ้วนคอดำไปรู้มือสัตว์ไม่ด่าก็ไปไกลตีนไอ้โง่ อ้าว
หน้างอมเลย
นิ่งเลยโอ้ย
ยืนงอม
เหี้ยนิ่งเลยมึงดูดิ
ไม่มาร้องไห้วะเนี่ย
เหี้ยยืนงอมเลยวิ่งวิ่งวิ่งบ้าเลยอ่ะ ตบหัวตัวเองหน้าคอมละ
โอ้โห
เหี้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ
เอาหัวตัวเองนะเขา
ไอ้เหี้ยเย็นแม่กูถามมันว่ามันอ้วนไหมเหี้ยมันยอมรับเฉยว่าอ้วนอย่างนี้ก็ยาวเลยดิสัตว์
เออที่มันยอมรับโคตรรั่ว
ไม่แต่ว่าแบบพวกคนอ้วนอย่างเงี้ย
หยุดเลยแบบ
มันจะไม่ค่อยกล้าโกหกเว้ยแบบไอ้เหี้ย มันจะแบบสำเนียกตัวเองอ่ะเออมันจะสำเนียกตัวเองอ่ะไอ้เหี้ย
มันชัดเจนอ่ะ
<laughs> เหี้ยมันมาทักกูเฉยไอ้สัตว์ไม่ยังเอออะ ฮัลโหลครับคนดูผมขอค่าแรงหน่อย5 บาทค่าเหนื่อยเมื่อกี้
เฮ้ย